เป็นจริงๆไม่หนักจริงๆจะไม่จับเลย
พอถึงช่วงเวลาเก็บผลผลิตฝรั่งหงเป่าสือที่ไรเนี่ยก็จะเจอปัญหาฝรั่งผิวไม่สวยนะครับตกเกรดจำนวนมากเลยแต่เป็นเพราะว่าเขาปลูกแบบปลอดสารเคมีครับผิวก็เลยเป็นไปตามธรรมชาติจึงคิดหาทางต่อยอดนำไปแปรรูปนะครับอยู่ที่นัทวรารินฟาร์มบ้านย่านยาวหมู่ 11 ตำบลวงค้องอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกของนางสาวนัทวรารินเม่งมั่งมีอายุ 46 ปีครับแล้วก็สามี ซึ่งเขามีฝรั่งที่ลายผิวมันไม่สวยครับก็ขายกิโลกรัมละ70 บาทเท่านั้นเนื่องจากว่าสภาพอากาศร้อนจัดเนี่ยมีผลโดยตรงต่อผลฝรั่งทำให้ผลนิ่มไม่กรอบแล้วก็บางลูกผิวมันไม่สวยครับ เลยลองนำมาทำข้าวเกรียบฝรั่งกรอบดูครับก็หาข้อมูลวิธีการเทคนิคต่างๆเพิ่มเติมจากใน YouTube ลองผิดลองถูกปรับสูตรอยู่หลายรอบนะครับซึ่งเลือกทำข้าวเกรียบฝรั่งกรอบเพราะว่าสวนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีแล้วก็พยายามจะไม่ใช้เลยครับจึงทำให้มีฝรั่งตกเกรดเยอะมากมีทั้งแบบขายแผ่นดิบแล้วก็ทอดขายครับแผ่นดิบเนี่ยเก็บไปได้นานถึง4 เดือนเลยความกรอบแล้วก็รสชาติยังปกติอยู่เพียงแต่ว่ากลิ่นพริกไทยเนี่ยจะลดลงบ้างส่วนสีก็อาจจะจางลงนะครับเพราะว่าเป็นสีของเนื้อฝรั่งแล้วก็แป้งเพราะว่าไม่ได้ใส่แต่งสีเข้าไป ข้าวเกรียบฝรั่งกรอบจะมีเนื้อสัมผัสที่เบาบางกรอบนะครับแต่ว่าความหอมของกลิ่นฝรั่งเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วเพราะว่าต้องไปผ่านการทอดความร้อนสูงครับส่วนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากหั่นฝรั่งหงเป่าสือเป็นชิ้นๆนำไปปั่นให้ละเอียดก่อนนำมาผสมกับแป้งแล้วก็พริกไทยครับแล้วก็ห่อแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้1 คืน
แต่ว่าถ้าเราปรับเป็นถังอะ
จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งเพื่อเตรียมบรรจุส่งขายครับมีแบบทอดแล้วเนี่ยถุงละ20
ลูกค้าจะโดน ค่าถัง
บาทแล้วก็แบบที่เป็นแผ่นดิบนะครับกิโลกรัมละ150 บาท
พอมันมีเยอะเสร็จเราจะทำยังไงกับมันล่ะ อบแห้งขายไม่ขายมันไม่ได้ขายแบบขายดีไปเลยอะค่ะพี่มันจะเป็นตลาดที่เป็นตลาดระดับสูงซึ่งลูกค้าเขาจะทยอยสั่งมา สั่งแยมส่วนแยมเนี่ยขายได้ไหมขายได้ค่ะมันไปได้เรื่อยๆน้ำฝรั่งไปได้เรื่อยๆแต่ว่าเราอยากให้มันมี product ที่มันทานง่ายกว่านี้ แล้วเราสามารถทำได้เลยคือเราขายแผ่นดิบได้ที่ผมมองข้าวเกรียบนะคะเราขายแผ่นดิบได้แล้วเราขายเป็นแบบทอดพร้อมทานเลยได้เหมือนกันก็คือมีทั้งสามารถแม่ค้าเอาจากเราไปต่อยอดขายได้หรือว่ารับที่เราทอดแล้วไปขายก็ได้เหมือนกันนะคะมันได้ product เพิ่มขึ้นด้วยค่ะก็เลยลองทดลองทำ
นอกจากนี้ครับยังสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับเริ่มจากน้ำฝรั่งสกัดเย็นขวดละ15 บาทแยมฝรั่งไส้แดงกระปุกขนาด230 กรัมกระปุกละ79 บาทนะครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็ขายดีมากด้วยครับและตอนนี้กำลังทำชาจากใบฝรั่งกับใบหม่อนซึ่งอยู่ในขั้นทดลองทำอยู่ด้วยครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้เรื่องการหัดทาบกิ่ง การห่อผลฝรั่งทำยังไงให้ปลอดภัยต่างๆ ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ก็ไปเรียนรู้กันได้ที่สวนนะครับเขาบอกว่ายินดีสอนให้ทุกอย่าง หรือว่าถ้าอยากจะอุดหนุนกันก็มีเบอร์ไว้ให้ติดต่อครับ 0954924996 ครับ